ไปเที่ยวกุ้ยหยางกันค่ะ จัดเต็ม หก วัน ห้า คืน กินหรูอยู่สบายสไตล์ Weekend Tour ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กุ้ยหยางค่ะ ก็เราก็มากันอยู่ที่ตลาด night market กลางคืน เป็นถนนคนเดินชิงหยวน เป็นถนนคนเดินที่ใหญ่มาก
ซึ่งที่นี่ก็อยู่ใกล้โรงแรมด้วยค่ะแล้วพอดีว่าเพิ่งลงเครื่องมาก็เลยมาเดินหาอะไรกินกันด้วย
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ
นี้เราก็จะเข้าโปรแกรมเต็มของกุ้ยหยางกันแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะเข้าหมู่บ้านแมวที่ใหญ่ที่สุดด้วย ก็เดี๋ยวยังไงไปตามชมกันพรุ่งนี้นะคะ
ถนนคนเดินชิงหยุน ตั้งอยู่กลางเมืองกุ้ยหยางซึ่งรวบรวมของกินต่างๆมากมายในเมืองกุ้ยหยาง เช่น เต้าหู้เหม็น ซาลาเปา ข้าวต้ม และอื่นๆอีกมากมาย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หมู่บ้านแมวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือหมู่บ้านแมวซีเจียงนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคือเราก็เหมือนว่าจะเป็นการแสดงต้อนรับอะไรประมาณนั้นนะคะ
เดี๋ยวเราก็ตามไปดูวิถีชีวิตชุมชนแมวแล้วก็ตามไปดูวัฒนธรรมได้เลยค่ะ
หมู่บ้านแม้วซีเจียง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมู่บ้านแม้วพันครอบครัว ซึ่งที่นี่มีผู้อยู่อาศัยประมาณ เจ็ดพัน คน และแม้วถือเป็นหนึ่งใน ห้าสิบหก ชนเผ่าทั่วเมืองจีน และเป็นเผ่าที่มีวิถีชีวิต วัฒนธรรมโดดเด่นในอันดับต้นๆ หมู่บ้านแม้วซีเจียงจะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นในเรื่องประเพณีท้องถิ่น และรวมไปถึงลักษณะบ้านโบราณ โดยบ้านจะยกพื้นตั้งเรียงรายกันอยู่ตามแนวภูเขาที่ค่อยๆขึ้นไป มีความสง่างามเป็นพิเศษท่ามกลางธรรมชาติ
มาเที่ยวที่นี่ยังมีบริการเช่าชุดแต่งตัวเป็นสาวแม้ว เดินเล่นเก๋ๆชิคๆในหมู่บ้าน เหมือนกับหลุดเข้าไปในหนังจีนยังไงอย่างงั้น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดชมวิวหมู่บ้านแมวนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะมากเลย ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆแต่ว่าคนเยอะมาก ยังไม่เห็นวิวเลย <laughs> เพราะว่าคนแน่นมากค่ะตอนนี้
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเมืองจีเซียงนะคะ อากาศตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณตอง
อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาวอยู่นะคะ แบบว่าประมาณ สิบสี่สิบห้า องศาค่ะ แบบมีหมอกด้วยในตอนเช้าค่ะ
ก็เสื้อผ้าอย่างงี้กำลังดีใช่ไหมคะใส่
เอาอยู่แหละ เอาอยู่
ก็ไม่ต้องใส่ฮูดใส่อะไรค่ะ ก็อากาศก็เย็นๆสบายอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราต้องไปเมืองไหนนะคะ
อ้าว ไปเมืองไหนอะ
ไปเมืองเจิ้นหยวนนะคะ
ล่องเรือแม่น้ำหูหยาง ระหว่างการล่องเรือ ท่านจะได้ชมวิวแสงไฟสุดอลังการตลอดสองข้างทาง จะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพอันน่าอัศจรรย์ ราวกับว่าคุณกำลังเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่แล้วของทริปกุ้ยหยางนะคะ วันนี้นะคะวันแรกของทริปเลยเราก็จะพาทุกคนไปมูกับเทพเจ้าแห่งความรวย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีเทพเจ้าแห่งความรวยอยู่ ถ้าใครอยากมามูแบบเราก็ตามมากับ Weekend ได้เลยนะคะ แล้วที่นี่มันคือที่ไหนนะคะ
ที่นี่ก็คือหมู่บ้านเทียนหลงตันทู่นั่นเองค่ะ
แล้วมันมีความสำคัญยังไงคะ
ที่นี่นะคะเคยเป็นเส้นทางเดินทางสำหรับเดินทางไปที่มณฑลยูนนานนั่นเองค่ะในสมัยราชวงศ์หมิง โดยจุดเด่นของที่นี่นะคะ ถ้าจะเห็นได้ชัดๆเลยก็คือที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะสร้างมาจากหิน จะเห็นได้ตั้งแต่พื้นเอยกำแพงเอยหรือว่าวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็จะทำมาจากหินนั่นเองค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง
หมู่บ้านเทียนหลงตันผู่ครองตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ คอยปกป้องสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางสำคัญไปยังมณฑลยูนนาน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง จึงให้ความสำคัญกับหมู่บ้านนี้เป็นอย่างมาก และได้ส่งกองกำลังจำนวนมากไปรักษาการ และสิ่งที่น่าสนใจของเทียนหลงตันผู่ คือ โลกแห่งหิน ไม่ว่าจะเป็นฐานหิน กำแพงหิน หลังคาปูกระเบื้อง หอคอยสังเกตการณ์ กำแพงหิน หม้อหิน และแม้แต่หลุมสุนัข โชว์ Living Fossil of Drama เป็นโชว์โอเปร่าที่มีอายุเก่าแก่กว่า หกร้อย ปี โดยนักแสดงจะคลุมศีรษะด้วยผ้าคลุมสีดำ และสวมหน้ากากบนหน้าผาก นักแสดงโอเปร่าจะเล่าเรื่องผ่านบทเพลงและการเต้นรำ ซึ่งส่วนสำคัญของโชว์โอเปร่าคือฉากการต่อสู้ ซึ่งรวมไว้เพื่อเตือนทหารที่ทำงานในภาคเกษตรในช่วงเวลาสงบ ให้ฝึกทักษะการต่อสู้ในกรณีเกิดสงคราม แต่โดยปกติแล้วโอเปร่าจะแสดงในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและในเดือนกรกฎาคมตามปฏิทินจันทรคติ ซึ่งเป็นช่วงที่ผลไม้สุกงอม ชาวนาในหมู่บ้านเดียวกันจะร่วมสวดมนต์ขอพรเพื่อให้พืชผลมีโชคลาภ
ตอนนี้นะคะ Weekend Tour นะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะคะ นั่นก็คือน้ำตก
หวงกัวซู่นั่นเองค่ะ
ข้างในนะคะก็จะมีชมการแสดงแสงสีเสียงจัดเต็มอลังการมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากน้ำตกนะคะระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยก็จะมีพวกการแสดงต่างๆนะคะอย่างเช่นการแสดงรำกลองหรือแสงสีเสียงตามแต่ละที่ที่เดินเข้าไปนั่นเองค่ะในส่วนของตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามของโลกกันดีกว่านะคะ
น้ำตกหวงกั่วซู่ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน และใหญ่เป็นอันดับสามของโลก โดยมีความสูง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด เมตร และมีความกว้าง แปดสิบสามจุดสาม เมตร จนได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊คเป็นหมู่น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และจุดเด่นที่นี่จะมีโชว์อลังการแสงสีเสียงต่างๆ ระหว่างทางเดินไปน้ำตกหวงกั่วซู่อีกด้วย วันนี้นะคะก็เข้าสู่วันที่ห้าของทริปกุ้ยหยางแล้วนะคะ วันนี้ Weekend Tour นะคะก็จะพาทุกคนมาชมกับเขตอนุรักษ์เอ่อกุหลาบพันปีร้อยลี้นะคะ ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่นี่นะคะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีดอกนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยมันมีเป็นช่วงที่ว่าแม่คะนิ้งลงพอดีเลยทำให้ดอกค่อนข้างน้อยด้วยค่ะ
อื
แล้วก็ถ้าจะมาที่นี่นะคะแนะนำจะมาเป็นช่วงเดือนมีนาเมษาถึงแล้วก็พฤษภานะคะเพราะว่า
ม
ถ้ามาช่วงนี้เนี่ยดอกจะบานเต็มภูเขาเลยด้วยใช่ค่ะ
อืมแล้วถ้ามาที่เนี่ยต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหมคะเพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างเย็นแล้วก็อยู่บนภูเขาด้วย
ก็แนะนำให้เตรียมเป็นพวกเสื้อกันหนาวหมวกหรือว่าพวกอ่าอุปกรณ์ทำความอบอุ่นนะคะเพราะว่าที่นี่นอกจากความหนาวแล้วก็แบบมีลมพัดตืลอดด้วยก็
อ ม
อาจจะไม่สบายได้ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูกุหลาบกันดีกว่านะคะ
เขตอนุรักษ์ธรรมชาติกุหลาบพันปีร้อยลี้หนึ่งเดียวในโลก โดยที่นี่มีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ตารางกิโลเมตร และเป็นจุดชมวิวระดับ ห้า เอ จุดชมวิวแห่งนี้ไม่เพียงแต่มีทะเลกุหลาบพันปีเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ตั้งของต้นไม้เก่าแก่สูงตระหง่าน ภูเขา แม่น้ำ รวมถึงสัตว์และพืชหายากอีกด้วย ดอกกุหลาบจะบานสะพรั่งตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดิน เดี๋ยวเราจะพาไป เอ่อไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภอะไปเราจะได้รวยรวยรวยปังปังปัง
แต่แต่ตอนนี้จะอ้วนก่อน
อ้วนก่อนเพราะว่าของกินเยอะมากเลย
เริ่มมองอีกแล้วค่ะ อยากกินอะไร
ใช่ หมดไปแล้วนะคะกับอีกหนึ่งวันของทริปกุ้ยหยางกับ Weekend Tour นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็พักกันอยู่ที่เมืองจื้อจิน แล้วก็โรงแรมชื่อเจ้อจินเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วโรงแรมนี้ก็ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างสวยมากด้วยเหมือนกันค่ะ ในส่วนของพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับทริปกุ้ยหยางของเรานะคะ ที่ไปกับ Weekend Tour นี้ ก็เดี๋ยวยังไงพวกเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ บ๊ายบาย ง่วงแล้ว ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับทริปกุ้ยหยางจากที่เราไปเที่ยวด้วยกัน ห้า วันเต็มๆเลย สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่นะคะ ก็อลังการงานสร้างมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบว่าเป็นที่โบราณบ้าง แล้วก็เป็นทั้งธรรมชาติด้วยค่ะ
แล้วก็มีแสงสีเสียงจัดเต็มมากเลยค่ะ
ใช่
สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ
ก็คือ inbox มาได้ที่ ไลน์ at weekend tour นะคะ แล้วก็ Facebook Weekend Tour ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอ่าเว็บไซต์ของทาง Weekend Tour ด้วยค่ะ ถ้าสนใจเส้นทางอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ
อืม แล้วก็สามารถรับชมวิดีโอต่างๆนะคะ ได้ที่ YouTube Weekend Tour และ TikTok Weekend Tour เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย